บ่ถือโอ้ถือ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 ไปแล้วครับไปแล้ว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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ผมเอ่อพามา
เออ
ยิงปลาครับผม นี่มากับทีมงานครับ พานเตอร์ครับพานอินครับ
โอ้นต้นอีสานครับ
แล้วก็พานนิวน้ำครับผม
อืม
นี่มื้อนี้ก็ได้ปืนมามอบให้เพื่อนครับผมให้ทีมงานไปใส่ครับ ให้ออกคลิปน้ำกันครับผมนี่ครับเอาครับ
มือได้ว่างค่อยจะได้ออกครับ
นะครับโยกยิงครับผม
ยกยิ่งครับ
นี่มอบ มอบให้เพื่อนครับผม นี่ของผมก็มากับปืนไม้แล้วครับผม
เอาพันตัวไปมานะครับ
ครับ
ปืนไม้เพิ่นเอามา
อืม
โชว์เนี่ยงามบ่ โอ้ย
ครับพาออกมาหากินนะครับกะเด็ดแดดแน่คึมๆแน่ครับผม พายุจะเขานะครับ นี่ครับ ลำไม้ครับ นะครับถ้าไปรุ่นน้ำกันนะครับ ว่าหมานบ่หมานครับผม พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ไปเลยครับไป
จังแตหมดแดงหลายนี่ ว่าถือโอ้ถือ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 ไปแล้วครับไปแล้ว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  เอาแล้วครับ เอาแล้วเด้อครับเอาแล้ว อยู่บนนอครับอ๋ออยู่อยู่ครับอยู่อยู่ ฮะอยู่อยู่ ฮะ เออยิงใต้น้ำครับผม ดูน้ำกันครับ อยู่อยู่ครับนึกว่าบ่ถือครับผม บ่ทันหูครับ ยิงใต้น้ำครับ เอาแล้วครับผม วันนี้มากับพานอินนะครับโอ้ บัวขึ้นในจิ๊บเลยครับ อยู่น้ำกันนะครับ มาแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับ โดนจนได้ครับผม ครับวันนี้มากับทีมงานนะครับ มันมันแล้วครับ ใส่น่าจะเกือบสองโลนะครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันข้างหลังนะครับ
ปลาครับอาจจะลูก ลูกครัวนะครับมื้อนี้มากับทีมงานครับผม ครับ อืม ปานิวสวัสดีครับ อืม ครับ มันมาครับผม ครับข้านอินแล้วมาครับ นี่นะครับไม้ครับผม ครับเปิดไม้อีกแล้วครับ เออท่านผู้ชมบนเรื่องนะครับ ครับ นี่ไม้ครับ ครับมันครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำด้วยครับผมเดี๋ยวจะ หาคลิปใหม่มาเบิ่งอีกครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ไม้ครับ สวัสดีครับ